ตัวคนเดียว ไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันอยากรักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร ชอบกันมาแต่ วันพรุ่งนี้ ไม่สายที่จะรักที่จะรักรักกัน มันยังไม่พร้อมที่จะคบที่จะคบมันอยากบอกมันในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้า จะมีใจรอได้ไหม ไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนกันจะรอฉันได้หรือเปล่า I want to know, baby จะรอได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นทุกคนครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปาร์ตี้ของพวกเรานะครับกับ MOVE&STRIKE Night Party
ตอนนี้ถ้าใครจะติดต่องานจ้าง เราสามคน
ได้เลย
พร้อม
เบรกแรกก็ขายงานเลยเหรอ
เอาทำไมอ่ะ ทำไมชีวิตไม่ต้องกินต้องใช้เลยไง รถไม่ได้เติมผักบุ้งนะรถต้องเติมน้ำมันนะไอ้เป๊ก
ไฟแรงมากไม่เห็น
ใช่ครับ
เลยขอดูมือข้างหลังหน่อยได้ไหมครับ ว้าวว้าวอ้าวมีไฟด้วย
วันนี้นะครับเราจะมีเพลงเพราะๆมากมายมาฝากกันเดี๋ยวฝากคุณผลิตโชคนะครับขอเสียงให้กับเพื่อนรักผมด้วยครับผมคุณผลิตโชค
ตัวเองช่วยได้ไหมครับสัญญาไม่เป็นสัญญา สัญญาแต่ฉันก็ทำไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไรจะบังคับหัวใจ ได้สักทีสัญญาจะไปให้ไกล สัญญาอย่างไร ก็ต้องแค่คนอย่างนี้ทุกทีเพราะหัวใจ มันรักเธอ
แค่นี้ได้ไหม ไม่เอาแล้ว กับความรักที่มันไม่มีทางหายไป หยุดความรักที่มันไม่รู้อะไร วุ่นวายเหลือเกิน อดทนคบกัน แต่ความสัมพันธ์ไม่พัฒนา แล้ว อีกหนึ่งเพลงนี้เพลงสุดท้ายอยากได้ยินเสียงร้องของชาวลำปางได้ไหมคะของชาวลำปางได้ไหมคะ ดังๆได้ไหมคะ พี่โมนี่ค่ะขอจับมือหน่อย ดาวก็ทำให้เหงาในใจ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรได้แต่คิดถึง ขอบคุณค่ะ รู้แล้วว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงร้อง เพราะว่าลิงพูดว่าอยากได้ยินเสียงชาวลำปางใช่ปะ สับสน
แม่รู้แม่ตัวตายเลยเนี่ยมาจังหวัดขอนแก่นเรียกเขาเป็นคนลำปางทำไมฮะมันหนาวมากเลยไงครับผม เราก็ว่าทำไมคนไม่ช่วยร้อง
แล้วก็เอ๊ะที่คิดถึงคนก็น่าจะร้องได้ แต่ทำไมเงียบหมดเลย
จะไม่เงียบได้ไงคุณเรียกเขาลำปางโอเคครับผมขอเสียงปรบมือให้กับโบลิ่งมานิดาด้วยครับ
จุดนั้นข้อมูลมันคงสลับที่กันในหัวคือในใจจะพูดว่าขอนแก่น แต่ว่าพูดลำปางออกไปโดยที่ก็คิดว่าเราพูดว่าขอนแก่นนะไม่ได้คิดว่าพูดผิด ซิโบลิ่ง ที่เนี่ยขอนแก่นไม่ใช่ลำปางไม่ใช่พูดว่าลำปาง เขาแบบอ๋อพี่หน้าไม่ช่วยร้อง
ครับผมก็
โดนอำเลยอ่ะอีกยาว
ให้อภัยได้ เพราะคิดว่าตัวเองก็เป็นเหมือนกัน เคยเป็น
เคยเป็นจริงเหรอ
ป้ายก็ใหญ่อยู่ข้างหน้าเพราะขอนแก่น
ฉันรักเธออีกรอบหนึ่งฉันรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วฉันรักเธอคือดวงใจของฉัน ฉันรักเธอไปนานๆรักใครไม่ได้ ฉันรักฉันรักเธอได้ยินไหม ทุกคนช่วยกันเธอเคยเป็นใคร Oh baby แต่เธอคือนางฟ้า ของฉัน ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับเสียงตบมือที่ตบมือให้กับพี่ชายณเดชน์นะครับ ก็ฟังพี่ชายณเดชน์ร้องเพลงไปก่อน ชื่อนรกโอเคไหมโอเคนะเป็นเอาเป็นว่าเข้าใจตรงกัน